จะวันวาเลนไทน์แล้วนะ
ค่ะ
ผมก็ยังนึกไม่ออกสักทีนะว่าวาเลนไทน์นี้จะซื้ออะไรให้แฟนเลยต้องถามคุณธนวันว่าคุณธนวันเนี่ยซื้ออะไรให้แฟน
ยังไม่ได้ซื้อเลย
ยังไม่ได้ซื้อเลยฮะ
ดิฉันว่าจะมาถามคุณเทพกิจอยู่เหมือนกันเนี่ย
เอาเหรอโดนผมชิ่งถามไปก่อนแล้ว
ต่างคนต่างถามเหมือนกันยังหาคำตอบไม่ได้เลยแต่เห็นได้ข่าวแว่วๆมาว่าคุณปียลักษณ์เนี่ยเขามีคำตอบให้เราสองคนนะ
ใช่คือเดิมทีเราก็จะนึกแต่ ดอกกุหลาบ
ค่ะ
ตุ๊กตาหมี บางทีมันผู้หญิงบางคนได้รับทุกๆปีก็เบื่อแล้วอะนะเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วใช่ไหมอยากได้อะไรแปลกๆใหม่ๆบ้าง
อยากได้อะไรแปลกใหม่บ้างเพราะฉะนั้นวันนี้
ค่ะ
SME เล็กคิดใหญ่นะครับพาไปดูธุรกิจเกี่ยวกับความรักนะฮะว่าอะไรที่มันน่าสนใจนอกเหนือจากตุ๊กตาหมีและก็ดอกกุหลาบครับ
ติดตามได้ในช่วง SME เล็กคิดใหญ่ค่ะ
ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหาไม่รู้จะซื้อของขวัญอะไรให้กับคนรักดีนะครับ และแน่นอนของขาประจำก็คือเจ้านี่ดอกไม้นะครับ หรือไม่ก็เป็นเจ้านี่ฮะ เจ้าตุ๊กตาตัวใหญ่แบบนี้ คือดูแล้วบางทีมันก็น่าเบื่อเหมือนกัน ก็บางทีก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ วันนี้ผมพามาดูไอเดียแปลกๆนะครับในการทำธุรกิจสำหรับวันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับ ที่ร้านนี่ฮะ Zen and Sin นั่นเองนะครับเขามีของแปลกใหม่ที่น่าสนใจนะครับในการที่จะทำให้คู่รักของเราเนี่ยประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าของที่ได้มาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ เดินมาจนเหมือนจะสุดร้านแล้วนะครับ เหมือนจะว่าเจอพี่เจ้าของเขาแล้ว เขาฉายาว่านกเพนฮะ ตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ฉายาพี่นกเพนนะฮะทำไมได้ฉายานี้ครับพี่
ก็คือเรา paint ไงคะอะไรของเราคือเราจะเน้นเกี่ยวกับการ
อ๋อ
paint
อ่า
ค่ะเราก็เลยได้ชื่อว่า
อ๋อ อันนี้คือสินค้าของพี่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ ทำมาค่อนข้างแบบโหผมเห็นเดี๋ยวดูก่อน แหวกแนวพอสมควรเลย อันนี้วาดรูปเองเลยป่ะฮะเป็นเจ้าตัวนี้นะ
ใช่ค่ะว่า
เป็นยังไงบ้างครับพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือแรกๆมันจะเป็นโหลเปล่าๆมา
ครับ
ทีนี้เราเห็นว่ามันเป็นอะไรที่มันว่างเปล่า
อืม อืม
แล้วเราเป็นคนที่ชอบวาดการ์ตูน นะ
อืม
เราก็เลยวาด ลองร่างดู ลงสี
พี่วาดเองเลยนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เราจะวาดเองวาดเองทุกอย่าง
อย่างนี้เวลาทำเนี่ยต่อหนึ่งอันเนี่ยนานไหมฮะ
ประมาณ3 วัน
3 วันใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วส่วนพวกของข้างในนี่คือยังไงฮะ
ก็คือข้างในเนี่ยน้องจะไปพับมา
ครับ
คือบางคนเนี่ยเขาจะมีบ่งบอกความรู้สึกของเขาเขาจะพับเป็นรูปหัวใจ
อืม
ให้กันบางคนก็จะพับเป็นรูปดาวเป็นรูปนก
อืม อื ม
อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็จะไปใส่กันเอง
อืม ครับ
ค่ะ เราก็จะวาดลักษณะโครงร่างข้างนอกโหลให้ผูกโบให้อย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ก็คือแล้วแต่ไอเดียของเราว่าเราชอบแบบไหน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นขนาดเล็กลงมาหน่อย
ย่อมลงมาหน่อยนึง
ครับ
นะคะ
แต่ว่าเราที่พับนกหรืออะไรก็ใส่เข้าไปได้
ใส่เข้าไปได้
มาอีกแบบหนึ่งโหลขนาดเดียวกัน
ใช่ค่ะก็จะเป็นตุ๊กตา
เป็นตุ๊กตาแล้วอย่างนี้ทำยังไงครับพี่
ค่ะ อย่างนี้เราก็จะมีตุ๊กตาหมีให้น้องเลือกน้องอยากได้ตุ๊กตาหมีอันนี้
ครับ อืม
เราก็จะใส่ตกแต่งให้น้องข้างในก็จะเป็นพวกคริสตัล
ครับ
นะคะ
อืม
คำเขียนนิดหน่อยเพื่อจะให้ดูของข้างในมันเด่น
ครับ
นะคะ
อ๋อ ก็ใช้เวลาทำอันนี้น้อยกว่าอันนี้ป่ะครับหรือว่าเท่ากัน
ก็พอการเพราะสีพวกนี้มันจะต้องทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ3วัน
ครับ
นะคะกว่าจะเสร็จ
อืม อ๋ออ่ะมาที่เจ้าอันกลมๆแบบนี้บ้าง
อันนี้ก็จะเพ้นยากหน่อยหนึ่งเพราะมันเป็นทรงโค้ง
ครับ ครับ
นะคะก็จะยากขึ้นมานิดนึงของข้างในก็จะเป็นพวกโฟมตุ๊กตาเรซิน ก็มีให้น้องเลือกเหมือนกัน
ครับ โอ้แค่นี้ยังไม่หมดนะฮะคุณผู้ชมยังมีอีกอย่างหนึ่งครับที่น่าสนใจเพราะผมเห็นแล้วล่ะ นี่เป็นเจ้าตัวนี้ฮะ เป็นกระจก Happy Valentine นะครับ แล้วก็ paint ลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยเจ้าตัวนี้เลยเป็นยังไงบ้างพี่
ตัวนี้ก็คือจะให้ สำหรับน้องๆนะคะอยากจะใส่รูปภาพของตัวเองไว้ดูเป็นที่ระลึก
ครับ อืม
นะคะ
อืม
น้องๆก็จะเอารูปมาให้พี่ใส่ในนี้
อืม
ตกแต่งไปว่าเป็นรูปของเขารูปคู่ที่ถ่ายคู่กันตัวนี้ก็เป็นที่นิยม
ครับ
ของที่ร้านตอนนี้เลยนะคะ
ตอนนี้ขายดีมาก
ใช่ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลย
ๆอ๋ออ่ะเอาเรื่องของราคานิดหนึ่งละกันไอ้อย่างเงี้ยตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เล้งเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ฮะ
นะคะ อ๋อ ก็คือราคาเริ่มต้นอย่าง
เอาที่เป็นกระปุกก่อนนะ
ใช่อย่างที่เป็นโหลอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ200กว่าถึง 300 นะคะ
อ่า อ่าอ่า ครับ
จากราคาเพ้นท์แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ300 400 500ถ้ามีของข้างในที่ให้เราทำด้วย
อืม อืม ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ500กว่าบาท
อ๋อแล้วพอมาเป็นเจ้าตัวนี้
นะคะ ค่ะเป็นเจ้าตัวนี้ก็คือราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ300นะ
อืมอ๋อมีตั้งแต่ขนาดเล็กเลยใช่ไหมฮะ
ถึงตัว ใช่ใช่ไซส์เล็กก็คือครึ่งหนึ่งเงี้ย
อืม
แล้วก็จะเป็นไซส์นี้ก็คืออยู่ที่ 500กว่าบาทไซส์นี้
ครับ อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ใช้เวลาทำนานเหมือนกันป่ะฮะ 3 วัน
ก็ประมาณ 3-4 วันเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โต๊ะปฏิบัติการแล้วนะครับในการทำสินค้า 2-3 อย่างที่บอกไปนะฮะทำยังไงบ้างวันนี้ต้องให้พี่นกเนี่ยช่วยมาสอนแล้วล่ะ
ค่ะได้
ครับ
นี่ขั้นแรกเราจะต้องเตรียมก็คือกระจก
อืม
นะคะอันนี้มันจะเป็นกระจกเงาสำหรับส่องหน้าได้ด้วย แล้วก็ติดรูปได้ด้วย
อืม คือมี2แบบ
ใช่
เป็นกระจกอันนึงแล้วก็สำหรับไว้ติดรูปภาพของเราได้
นั่นแหละค่ะ
อันนี้มาเป็นกระจกก่อนนะครับ
อันนี้เป็นกระจกอย่างน้องเนี่ยจะให้เขียนคำว่าอะไร
เอาเป็นว่ารักเธอละกันง่ายๆ
รักเธอนะคะเอาง่ายๆสั้นๆแต่ได้ใจความค่ะก็จะเขียนว่ารัก
ครับ
อันนี้ต้องเขียนเป็นตัวหนาเพื่อที่เราจะได้เอาสีใส่เข้าไปข้างในได้ นะคะ
อืม
นี่ก็จะเขียนคำนี้รักเธอ แต่อย่างเงี้ยบางคนมันจะเขียนไม่ได้
อืม
เสร็จปั๊บนี่คือคำเขียน
สไตล์เป็นคำเขียนน่ารักน่ารักนะ
ใช่จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ก็ต้องเป็นตัวใหญ่หน่อย
ค่ะใช่ใช่มันจะเด่นตรงนี้ด้วยแล้วก็จะเป็นรูป
จะได้ลงสีได้ อ่า รูปนี้ทำมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
ใช่ก็คือเราจะโครงให้ที่เราจะมีอย่างเงี้ยให้เด็กเลือกหนูจะเลือกโครงนี้ไหมคะสไตล์ผมหนูเป็นแบบนี้อย่างนี้เอาอย่างนี้ไหมคะสีสำหรับเพ้น
ครับ อืม อันนี้เป็นสี paint เหรอฮะ
ใช่ค่ะสี paint ก็จะ
หาซื้อได้ตามท้องตลาด
ใช่ค่ะ จะลงให้เต็มตัวให้เต็มตัวแบบนี้
ครับ
คือเราจะไม่หวงสี
ครับ
เพราะเวลารูปเนี่ยว่าแห้งแล้วเนี่ยรูปมันจะเป็นตัวนูนขึ้นมา
อ๋อตัวหนาๆหน่อย
ใช่ใช่
ดูแล้วมันมีคุณค่านะ
ใช่เนี่ยอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้
จับต้องได้ ครับ
ทีนี้พอเราทิ้งไว้ให้แห้งเสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ให้ดูก็คืออันนี้ก็คืออันที่เสร็จแล้ว
อืม ครับ อืม
เสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ
นี่ หน้าตาแบบนี้เลย
อืมสวยงามเลยทีเดียวสีสันสดใส
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะครับงานฝีมือฮะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอหน่อยประมาณ 3 วัน
ค่ะ ใช่ 3 วันค่ะ 3 วัน
3 วันก็ได้แล้วนะครับ
ค่ะอันนี้คือกรอบนะคะที่เสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นโหล
อ่า ครับ อืมคราวนี้เป็นโหลใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช่ใช่เดี๋ยว
โหลลักษณะแบบนี้
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วผูกโบเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ วิธีการทำนี่คือเหมือนกัน
เหมือนกันเลยค่ะ ล่างโครงล่างลงสีเหมือนกัน
อืม ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของทางคุณผู้ชมนะครับว่าอยากที่จะใส่อะไรลงไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นี่แต่ว่าผมพามาดูอันนึงครับโอ้ยหนักหน่อยนะ
หนักหน่อยนะอันนี้เป็นลูกอม
ลูกอมเอ๊ะเดี๋ยวนี้เขามีใส่กันแบบนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ ฮาสบีดไงคะ
อ๋อ
ลูกอมสื่อความรัก ก็จะเรียง
อืม ครับ
คือจะแกะเปลือกแล้วก็จะเรียงออกมาเลย
ใครเลี้ยงครับพี่เลี้ยงให้วะฮะ
คือเราเลี้ยงให้
<laughs> คิดตังค์เพิ่มหน่อย
ใช่ค่ะใช่
ตามจำนวนลูกอม
นิดนึงใช่อันนี้ก็เยอะหน่อยหนึ่ง
โอ้ เยอะนะ
ค่ะ เยอะความรักน้องยิ่งใหญ่
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลงทุน
ใช่ความรักคือการลงทุน
แต่มันก็น่ารักนะ
ค่ะสวยออกมาแล้วสดใสน่ารัก
เออ มีขั้นสีด้วยนะครับ
ค่ะ
ขั้นสีลักษณะแบบนี้แล้วก็เขียนคำที่อย่างที่บอกไปคำที่แบบว่า
นิดนึง เราอยากจะเขียนองค์กร
เราอยากจะเขียนก็ บอกไปนะครับนี่ก็ได้แล้วนะฮะ
ค่ะ เรียบร้อยเสร็จก็คือมอบให้คนที่เรารักได้
อืม น่ารักน่ารัก เออ
ค่ะ
มีชิ้นเดียวในโลกยูนิคมากๆนะฮะ นี่นะครับเป็นวิธีการทำง่ายๆนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจขึ้นมาได้นะครับทีนี้เนี่ยต้องถามพี่ก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำธุรกิจนี้เนี่ย คือเห็นโอกาสทางธุรกิจยังไงบ้างถึงเปลี่ยนมาทำธุรกิจนี้
ก็คือเมื่อก่อนนี้พี่ขายพวก gift shop ธรรมดาก็คือ
อืม
รับมาแล้วเราก็ขายไป ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรเรียบๆที่ร้าน
อืม
gift shop ทั่วไปเขามีกัน
คือมันมีทั่วไปอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็เราก็จะมีรับโหลเปล่าๆมา
ครับ
ทีนี้ความที่มันเป็นอะไรที่ว่างเปล่า
อืม
และเป็นอะไรที่ เรามองเลยว่าเราอยากทำอะไรที่มันเด่นออกมาแล้วมันไม่เหมือนใคร
แล้วเราก็มีฝีมือด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบวาดรูป นะคะแล้วก็ลองมาวาดดูลองมาเขียนลองมาลงสีดูอะไรดูว่า
อืม ครับ
มันสวยไหมแล้วก็ลองวางดู
อืม อืม
นี่พอเราวางขายเนี่ย ความที่ว่าเด็กมาจับมาต้องและถามแล้วซื้อไป แล้วกลับมาอีกอยากได้อีกอะไรเงี้ย
ครับ
ทำให้เรามีไอเดียมีความรู้สึกว่าเออตัวนี้มันน่าจะเป็นจุดเด่นของเราได้
เออ
เราก็เลยลอง ทำต่อมาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆใช่
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน จนพัฒนามาเป็นลักษณะรูปแบบแบบนี้ขึ้น
ใช่ใช่
คือตอนแรกเนี่ยก็ มองเห็นโอกาส
ค่ะ
คือตอนแรกนำมาแล้วก็ขายต่อแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะผลิตเองเริ่มทำเอง
ใช่ เริ่มทำเองผลิตเอง ใช่ ครับ
ตอนแรกนี่ยากลำบากไหมครับ
ก็กว่าจะหาสีได้กว่าจะรู้ว่าสีอะไรที่มันลงแล้วมันไม่ล่อนกับกระจกไม่ล่อนกับโหลเนี่ย
ครับ อืม
มันก็นานอยู่ก็ใช้เวลานานนะคะ
ต้องไปเรียนรู้จากไหนครับพี่
เหมือนเราซื้อมาทดลองเอา
อืมๆ
ทดลองแล้วก็ดูอ่านหนังสือว่าเอ้ยสีนี้นะใช้ได้ไหม
ครับ
แล้วก็มาลองทำดูก็มีเสียเยอะ กว่าจะได้ถึงตรงนี้
อืมๆ ทีนี้น้องเขาไปรู้จักร้านของเราได้ยังไงบ้าง
คือรู้จัก เหมือนกับว่า ปากต่อปาก
อืม
นะคือเด็กรุ่นหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
เด็กสมมติเด็กม.4 ปีนี้
เออ
ปีหน้าน้องไปม.5
อืม
เอ้ยพี่สวย
อ๋อบอกต่อ
ใช่ใช่
เอาไปให้แฟนบางทีเอาไปที่โรงเรียนปุ๊บปรากฏว่า
ใช่ เขาบอก
คนเห็นเยอะ
ปากต่อปากด้วยอะไรเงี้ย
แล้วก็ชอบ
แล้วก็จะมีที่นี่ที่เดียวยังไงก็ต้องมาที่นี่ถ้าอยากทำแบบนี้
ที่นี่ที่ไหนครับบอกเลยครับ
ก็คือร้านเราจะอยู่ที่ห้างอมพร
ครับ
นะคะห้างอมพรสาขาตลาดเจ้าพรม
อืม ครับ
อยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เออ
ชั้น4ร้านเซนแอนซิน นะคะ
อืมนะครับขึ้นมาหาไม่ยาก
ค่ะ ไม่ยากค่ะหาง่ายร้านเราเด่นมากเป็นร้านสีชมพูมีแต่กระจกมีแต่อะไร
เออ ครับ ชมพูทางร้านครับ
ใช่
สดใสมากๆนะครับคุณผู้ชมและแน่นอนไม่ใช่แค่นี้นะครับเพราะว่าการที่เราจะไปดูแบบต่างๆเนี่ยสามารถไปดูได้ในเฟซบุ๊กด้วย
สดใสมาก ค่ะ ใช่ค่ะมี Facebook นกเพ้น
ครับ
นะคะเข้าไปดูได้เลย
อืม
นะคะนกเพ้น
ขอให้ขายดีตอนช่วงวันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยเป็นไงบ้างนี่คือตัวอย่างนะ
โอ้โห อันนี้เหรอ
นี่รักนะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
รักเธอมากมายแล้วก็เป็นรูปที่เราอยากให้เป็นไง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชาย
เป็นไง ใช่
จะเขียนว่า รักขโมยนะ
อืม
กลับบ้าน
<laughs> ไม่ได้ยืมเข้ามาเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยเอาไว้ใส่อะไรได้บ้างใส่น้ำตาลลูกอม
รักนะ
น้ำตาลทราย
ส่วนใหญ่อะเขาเอาไว้พับนกพับดาวใส่เข้าไป
เอา
แล้วก็ตั้งโชว์ให้สวยคุณเทพกิจใครเขาก็ใส่แบบนั้นเดี๋ยวมันจะแตกง่ายๆ
เอา <laughs> ผมนึกว่าเอาไว้นึกว่าไว้ใส่เกลือน้ำตาลทรายได้ไหม
ไม่ใช่ กัดก้อนเกลือกินด้วยกัน ไม่ใช่อะ
อ่า
นี่เทศกาลแห่งความรักสัปดาห์นี้ฉันมอบดอกไม้คุณละกัน
จริงเหรอให้เลยจริงป่ะ
ใช่ เป็นเทศกาลแห่งความรัก
ก็เป็นการแสดงออกว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรักกันนะฮะเป็นเพื่อน
ค่ะ เป็นเพื่อนกันก็ได้
ก็ให้กันได้เหมือนกันนะฮะก็เทศกาลนี้ก็มีหลากหลายสินค้านะฮะบางคนอยากได้ตุ๊กตาเฟอร์บี้
ค่ะ ตุ๊กตาเฟอร์บี้เหรอโหจะต้องไปสั่งซื้อก่อนนะแต่ต้องประกันความเสี่ยงไว้ด้วยเวลาสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโหเขาขายกันน่ากลัวเกิน
<laughs> ผมอยากได้ ใช่นะฮะขอบคุณมากคุณธนวัฒน์ฮะ
อัน นี้มอบให้ไม่ได้ดิฉันไม่ได้แอบชอบคุณนะแต่คือแบบในฐานะเพื่อนกันเดี๋ยวไปชนขอบคุณนะให้จริงปะเนี่ย
ผม ได้อันนี้ผมให้ เอาไปเลยแล้วก็ไปให้เขาทวงเอง
เดี๋ยวเจ้าของเขามาทวงนะคะอันนี้เดี๋ยวมีข่าวความประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับใครที่ติดตามความคืบหน้าเรื่องของม็อบที่ไปที่ธอส.นะคะ
ครับ
กลุ่มเกษตรกรนั่นเองนะคะที่กังวลว่าทางธอส.เนี่ยจะบังคับยึดบ้านนะคะก็เลยไปประท้วงกันตอนนี้เนี่ยทางด้านของผู้บริหารของธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขาพร้อมที่จะเจรจากับกลุ่มของผู้ประท้วงแล้วแต่ปรากฏว่าตอนนี้ตัวแทนของผู้ประท้วงเนี่ย2คนที่เป็นแกนนำเนี่ยมาเพียงแค่คนเดียวก็เลยยังเจรจากันไม่ได้แต่ว่ายังก็ตามเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าประเด็นนี้กับช่วงข่าวเศรษฐกิจกับคุณเทพกิจในช่วงเย็นด้วยนะคะ
ครับได้ฮะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้า IT Refresh นะฮะต้องติดตามว่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆฮะ
ค่ะ